สวัสดีครับ ผมยีนอยุธยานะครับ ก็วันนี้จะมาฝากเตือนนะครับ สายคลัตช์มือ คันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าเพิ่งอัดก้านไปนะครับ เพิ่งอัดก้านไปทำที่อื่นไปนะ เพิ่งอัดก้านไปเปลี่ยนก้านใบใหม่นะครับ ประกอบ แล้วก็ใส่คลัตช์มือด้วยนะ แล้วก็ประกอบกลับไปขับได้รันเดียว ก้านล็อกนะครับ ล็อกแบบนี้เลย ล็อกตายเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูนะครับ ก็ลูกค้าบอกลูกค้าว่าให้เอาเข้ามารื้อได้เลยครับ ก็ปรากฏว่ารื้อมาก็รถลูกค้าก็เป็นคลัตช์มือนะครับ แล้วก็รื้อมาก็เจอเลยครับว่าทำไมมันถึงล็อกนะ ก็จะมาให้ดูเลยครับว่าทำไมมันถึงล็อก แล้วก็จะมาบอกทางเดินน้ำมันด้วยนะครับ ที่จะเข้าไปที่ก้านนะครับ ก็มาถึง ผมก็จะข้ามไปเลยนะ ข้ามไประบบน้ำมันที่ปั๊มนะครับ ข้ามมานี่เลย เพราะว่าคลิปมันจะได้เร็วๆนะครับ พอน้ำมันจะปั๊มเข้ารูนี้เลยนะครับ ผ่านท่อตรงนี้นะครับ เห็นไหม อ่า ลงตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีรูออกมานะครับ พอมีรูออกมาเข้ามาในนี้ ตรงนี้จะมีลูกปืนเพื่อประคองข้อเหวี่ยงนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้เลยนะครับที่ลูกค้าใส่มา เห็นไหมครับ มันไม่มีฝาปิดนะครับ นี่เห็นไหม สองแถบเลย เพราะว่าลูกค้าใส่ลูกปืนรอบจัดมานะครับ ไม่รู้ว่ามันมากับชุดนี้หรือเปล่านะ หรือว่าลูกค้าเอามาใส่เอง เห็นไหม ลูกปืนตัวนี้นะครับ จะต้องมีฝาปิดหนึ่งข้างนะครับ เป็นรางเหล็กนะ จะต้องเป็นรางเหล็ก ผมแนะนำให้ใช้รางเหล็กนะครับ นี่จะต้องเป็นรางแบบนี้ ลูกปืนตัวนี้นะครับ จะต้องมีฝาปิดรางเหล็กนะครับ ตรงนี้หนึ่งด้านนะครับ เพื่ออะไร เพื่อให้มีแรงดันนะครับ เพื่อให้มีแรงดันเข้ามาที่ปลายข้อเหวี่ยงนะครับ เพราะน้ำมันเข้าตรงนี้ ดันออกตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าปลายข้อเหวี่ยง เพื่อที่จะไปเลี้ยงก้านนะครับ คันนี้ก้านเลยล็อกนะครับ เพราะว่าน้ำมันรั่วที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็น้ำมันเข้าตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าเราใส่ฝาเหล็กปิดครบที่ลูกปืนนะครับ แรงดันจะเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาเข้าที่ จะมาเข้าตรงนี้นะครับ นี่ อ่า เห็นรูนี้ไหมครับ น้ำมันจะปั๊มเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็มาออกตรงนี้ แล้วก็มาเข้าตรงนี้นะครับ ทำไมครัชมือถึงยังต้องใช้ระบบน้ำมันเดิมอยู่นะครับ เพราะคันนี้ก้านเดิม แล้วเวทลูกค้าใช้เวทเชื่อมนะ เวทเดิมเชื่อมนะครับ เลยต้องใช้ทางเดินน้ำมันเดิมอยู่นะ อ่า เนี่ยครับ ก็คือคันนี้ลูกค้าทำเองหมดเลยนะ ก็ประมาณนี้ ก็อ่ะมาต่อครับ พอมันปั๊มเข้ารูตรงนี้มาปุ๊บ มันจะมาออกรูเล็กตัวนี้ เห็นไหม อ่ะ นี่รูแรกข้างบน แล้วมันจะมาออกรูเล็กตรงนี้ปุ๊บ มันจะมาเข้ารูล่าง อ่า เห็นรูนี้ไหม พอเข้าไปในรูนี้ครับ ในแกนนี้มันจะกวง มันจะกวง มันจะมีรูข้างใน น้ำมันจะปั๊มเข้าไป ปั๊มผ่านแกนมาครับ ปั๊มผ่านแกนเข้ามาที่สลัก ที่สลักกับแกนข้อเหวี่ยงเนี่ยครับ มันจะมีรูต่อกันอยู่ เพื่อให้น้ำมันนะครับ ที่ดันมาจากตรงเนี้ย เข้ามาที่นี่ครับ เข้ามาที่ก้าน ในก้านจะมีลูกปืนนะครับ ถ้าแรงดันในนี้ไม่มีรั่วนะครับ เข้ามาในนี้ปั่นไม่มีติดไม่มีล็อกนะครับ แต่อันนี้มันรั่วนะครับ มันรั่วเพราะ มันรั่วเพราะเราไม่มีฝาปิดนะครับ แรงดันที่มาตรงนี้ แทนที่มันจะดันเข้าไปที่ปลายข้อเหวี่ยงนะครับ เพื่อไปถึงก้าน แต่มันไม่ถึงก่อนครับ มันมารั่วที่ลูกปืนตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าลูกปืนตัวนี้ไม่มีฝาปิด เราจะต้องใช้ฝาปิด ผมแนะนำให้เป็นฝาปิดเหล็กนะครับ ผมไม่ใช้ฝาเหล็กนะ ฝาเหล็กเป็นแบบนี้นะครับ ปิดข้างเดียวพอนะครับ เราอย่าไปปิดสองข้างนะครับ ใช้ข้างเดียวพอนะครับ อ่า ถ้าปิดปุ๊บแรงดันในนี้มันจะเข้าไปที่ปลายข้อเหวี่ยงหมดเลย จะทำให้ก้านเราไม่ล็อกนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ก็ฝากกดหัวใจให้ด้วยครับ แล้วก็กดติดตามให้ด้วย ก็จะมีคลิปมาใหม่เรื่อยๆนะครับ ถ้าเจอปัญหาอะไรใหม่ๆ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ